สวัสดีครับ ผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Haus Villa ราชพฤกษ์นะครับ เข้ามาตรวจไซต์งานที่จะทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์แบบกดไฮดรอลิกนะครับ ที่นี่โครงการนี้ห้ามตอก และโครงการนี้นะครับ เราเข้ามาเป็นหนที่ 2 แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าการกดไฮดรอลิกแบบเนี้ย มันจะสั่นหรือเปล่า มันจะเสียงดังหรือเปล่า ไปเจอกันครับ แล้วเราก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวนะ แล้วก็ห้ามตอกเสาเข็มไมโครไพล์ด้วยนะครับ ที่นี่ก็เลยใช้เป็นการกดเสาเข็มแบบไฮดรอลิกนะครับ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับ แล้วก็ทำการเทพื้นไปแล้วด้วย จริงๆ เราแจ้งทางผู้ว่าจ้างแล้วนะครับ ว่าพยายามอย่าเพิ่งเทพื้นก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเราหนักเกือบ 7 ตันเลย ตรงนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ทางนั้นทางนี้เนี่ยเราก็เข้ามาแล้วนะครับ โดยที่มีส่วนที่เสียหายอยู่นะครับ ตรงนี้ทางผู้ว่าจ้างเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวเขาซ่อมแซมได้นะครับ ส่วนตรงจุดนู้นนะครับ ก็น้องทีมงานกำลังติดตั้งเสาเข็มอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าติดตั้งยังไง ในการกดแบบไฮดรอลิกนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเวลากดเนี่ยตัวเครื่องเรานะครับ จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับรั้วนะครับ ซึ่งใช้น้ำหนักของตัวเครื่องล้วนๆเลยในการกดนะครับ ตรงนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเวลากดเนี่ยเราไม่ได้ไปงัด รั้วก็จะไม่พังนะครับ และนี่คือการตรวจไซต์งานที่กำลังทำการกดเสาเข็มแบบไฮดรอลิกนะครับ เมื่อต้องการใช้เสาเข็มที่ติดตั้งโดยไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ไม่ต้องกลัวเพื่อนบ้านร้องเรียนนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องกดไมโครไพล์ PicoPile นะครับ ตรงนี้สบายใจได้นะครับ ไม่รบกวนโครงสร้างเดิมด้วยนะครับถ้าสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เพจ HOME PILE INTEGRATE นะครับ Channel YouTube HOME PILE INTEGRATE TikTok HOME PILE INTEGRATE แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ